ไงคะคุณสองกล้องเลยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 20 ธันวา63ให้น้องพีมาเล่นน้ำทะเล
วัน No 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 no
เล่นทราย แน่นดีเนาะลูกเนาะ ทรายมันแน่นๆอ่ะสะอาดดีหาดอ่าวนาง
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ ใบ ใบ ตอย
ใบเตยใบเตย
อ่าน ใบเตย ใบ เตย เด็กเหรอ อ่านไม่ออกอ่ะ อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยปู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 
โหตัวใหญ่มาก
ปูไซส์นี้เรากินได้เลยเนี่ย
ทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ
เมื่อวานเจอปลาปักเป้าด้วยค่ะปลาปักเป้าอืด พิมพ์หอยนี่ขาวมากเลยลูก พิมพ์ เนาะหลังหนูเนี่ย
ไหน อ่า
ขาวขาว
ขาว
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หอยหอย
หอย
หอยลาย
อ้าวพ่อถือ
ปะการัง อุ้ยพี่ปะการังนี่สวย
พ่อ ยัง
จ้า ได้
พามันล้างก่อน
อุ้ยตรงนี้น้ำใสอะพิมพ์
โอ๊ย
ตรงนี้น้ำใส
ไม่ ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วอ่ะ